โอ้ย
วันนี้จะไปไหนกันคะ
จะไป แถวไหนอะสวรี
พญาไท
พญาไท
สวรีพญาไทราชวัตรเราจะเริ่มต้นด้วยที่
ราชวัตร
กาแฟนรสิงห์
กาแฟนรสิงห์เข้าวัง
ที่ วังพญาไท
เริ่มต้นด้วยการเที่ยววัง
วันนี้เรามีเกรซด้วย
หนึ่งในแก๊งเซเลบ
นานๆมา
เซเลบออยลี่
ไม่เคยมา
พอมีลูกแล้วก็จะไม่มีเวลามา เราก็ได้มาถึงวังกันเรียบร้อยแล้ว
ที่แบบจอดดีๆก็
คิวยาว
สถานที่จอดรถก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้ เข้าไป แล้วก็สามารถเดินทะลุตรงนี้ไปได้แต่ว่าช่วงนี้มีงานก่อสร้างเล็กน้อย ดูแววว่าจะคนเยอะ ตรงนี้เป็นส่วนของพระราชวังพญาไท อืมอืม
พอมาถึงแล้วนะครับ เราก็เข้ามาจองคิวกันก่อนเลยที่บริเวณหน้าร้านนะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมากในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ระหว่างรอเราไปถ่ายรูปรอกันครับ ที่นี่มีสถานที่สวยๆเยอะเลย
เนี่ยสวยเลย
ไม่เอาอายเขา
ฟ้าสวยวะ
แต่ไม่มีคนถ่ายรูปให้อ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
โพสแบบแบบแบบเมื่อกี้
ไม่ได้
รออยู่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้คิวแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็ต้องถอดรองเท้าเข้าไปนะครับ ปกตินะครับในช่วงหน้าร้อนนะครับ จะมีข้าวแช่ให้บริการนะครับ แนะนำให้จองล่วงหน้า ถ้าไม่จองก็ไม่ได้ทานนะครับ ของหวานที่มาในชุดข้าวแช่ก็คือส้มฉุนนะครับ น่ากินมากๆเลย แต่วันนี้ไม่ได้ทานนะครับ
ไอโอ
ผมไม่ได้จองมา
เออถ้วยข้าวแช่ฉันดูแล้ว เมนูอาหารมีอะไรบ้าง
มีอาหารแล้วก็ขนมมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารไทยก็เป็นอาหารจานเดียวยำอาหารฝรั่งก็เป็นแบบพวกซุป พวกซุปขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็จะมีพวกสลัดแซนด์วิชแล้วก็เครื่องดื่ม
แล้วเราสั่งอะไร
ชา
ตกลงว่าเอาอเมริกาโน่น้ำส้มหมดเลย
ฉันเปลี่ยน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นที่ หรือว่าจะไปดูเค้กประจำวัน เอาสั่งเครื่องดื่มก่อน เอาชาดำเย็นใช่ปะ
ชาดำเย็นหนึ่ง
ชาดำเย็นหนึ่งแล้วก็อเมริกาโน่น้ำส้มสอง มีขนมอะไรบ้าง
ขนมไทยมีไหมครับ
ตะโกน
ไอ้ถ้วยๆมันคือสโคนเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
หรือมันเป็นของคาว ฮัลโหลแล้วก็มาอยู่ที่ร้านไก่แก้วแต่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
มีอะไรที่เป็นเมนูแนะนำบ้างร้านนี้
เมนูแนะนำก็คือไส้แก้วไส้เป็ดซึ่งร้านอื่นมันจะเป็นขุ่นๆแต่ร้านเนี้ยเขาลอกให้มันก็เลยจะเป็นเหมือนใสๆก็เลยเรียกว่าไส้แก้ว
โอเค งั้นเราตามไปกินกันเลย
เราจะบอก เขียน ร้านนี้แหละจ้าดั้งเดิม
เรามันต้องดูเมนูไหมหรือว่ามันไม่มีเมนูอะไร
มันมีตรงนู้นอ่ะมีพวกก๋วยเตี๋ยวไส้แก้ว
มาเปิดทำไม
ร้านไก่แก้วนะคะวันนี้ก็มีเมนู
สั่งอะไรกันไปเมื่อกี้
ข้าวหน้าเป็ด สั่งอะไรบ้างนะเกาเหลาเป็ดตุ๋นบะหมี่อ่าอะไรนะเป็ด
บะหมี่แบน
หั่นไส้แก้วเกี๊ยวทอด ชิมชิม
ร้านนี้ recommend อะไรไหม
ไส้แก้วค่ะ number one ใช่
อย่างเดียวเลยเห รอ เคยกินแล้วเหรอ number one
เคยกินหลายรอบแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรารออาหารมาถ่ายให้ดูใหม่
เปิดแล้วเลย
อ่า
เกาเหลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ่ะเรา
เกาเหลาเป็ดตุ๋น
เราเราเป็นตูนอันนี้นะจ๊ะ
คือแบบว่าเนื้อเป็ดนิ่มมาก
อร่อยไหม
เนื้อเปื่อยอร่อยน้ำซุปเข้มข้น ดูเลือดเข้มข้น
อันนี้เป็นบะหมี่แดง เป็ดหั่น ก็คือเครื่องในเนื้อเป็ด เลือด
ชิมยัง
อันนี้ยังไม่ได้ชิมแต่ว่าดี
อ่ะอีชิน รีวิวอันนี้
เส้นแก้วกรึบกรึบไม่เหนียว อร่อย เคี้ยวหน้าเคี้ยวได้ สีสวย ไม่เข้ม
โอเคงั้นเดี๋ยวไปกินก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
Ouais, j'sors la bécane, di, di, de, de. J'fume la beuh. J'm'en bats les couilles, c'est dangereux sa mère. J'vois que des barreaux, des barreaux en fer. La bécane crie et j'sors de l'enfer. Sur un gros fer, bah.